จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดในช่วงนี้ ที่จะให้โชคคุณ มีไพ่ให้เลือกสามใบค่ะ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง และใบที่สาม ท่านเลือกเลขใดไปคอมเมนต์ไว้แล้วกลับมาฟังคำทำนายค่ะ ใบที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคของท่านในช่วงนี้ พระแม่ธรณีและองค์พระพิฆเนศค่ะ หากท่านไปกราบไหว้บูชา ท่านจะมีโชค มีชัย มีเงิน มีทรัพย์ รับทรัพย์ก้อนโตเลยนะคะ ไพ่ใบที่สองค่ะ ใบที่สอง ให้ท่านไปขอพรกับ หลวงปู่ทวด สมเด็จพุทธจารย์โต พรหมรังสี ท่านจะให้โชคคุณในช่วงนี้ค่ะ ท่านใดเลือกไพ่ใบที่สามไว้นะคะ ไพ่ใบที่สาม ให้ท่านไปไหว้ขอพร พระบรมสารีริกธาตุ หรือพระธาตุประจำปีเกิดของเรานั่นเองค่ะ ท่านใดเลือกไพ่ใบไหนไว้ ขอให้ท่านโชคดี มีชัย รับทรัพย์